เร่งไม่สุดนะ เดี๋ยวข้างบ้านจะด่า โอ้โห ดูดูโอเคละเดี๋ยวข้างบ้านจะด่าครับวันนี้เขาหยุดกันอยู่ โอเค สวัสดีครับวันนี้เราเอาลำโพงมารีวิวด้วยกันสามตัวเนาะ นี่มีด้วยกันสามตัวเลยเป็นลำโพงที่เป็นตระกูล ตระกูลหิ้วอ่ะ ไอ้นี่หันผิดฝั่งแม่ หันผิดฝั่งไปหน่อยเอา เป็นลำโพงที่สไตล์หิ้วครับสไตล์หิ้วแล้วก็ตู้ passive นะ มีด้วยกันสามตัว ตัวแรกนี่น้องเล็กครับ น้องเล็กสุด Tronsmart Tronsmart ตัวนี้ผมเอาไปใช้ออกงานบ่อยมากเลยนะผมชอบมากเลยเพราะว่า มันพกพาสะดวกครับพกพาสะดวก แล้วก็แล้วก็ยังไงอะกับเสียงดีด้วยนั่นแหละพกพาสะดวก ตัวนี้มันจะมีรุ่นอะไรเดี๋ยวอ่านเป็น Mirtune S หนึ่งร้อยครับไม่รู้ว่าอ่านอ่านไมจูนหรือเปล่าอ่านว่าอะไรก็ไม่รู้แต่เป็นของ Tronsmart ครับตัวนี้มีแอป มีแอปปรับแต่งเสียงได้มีไฟวิบวับวิบวับด้วยนะสเปคของมันนี่ ลำโพง ออกเป็นแนว เนี่ยสามดอกอะ ดอกกลางมันจะเป็นดอกไม่ใช่ทรงกลมอะออกออกเป็นทรงทรงรีอะอืมแล้วก็มีแหลมอีกสองอัน อืมพอไปออกงานจน จนกล่องมันเปื่อยหมดแล้วเนี่ย คือลำโพงมัน แกะให้ดูดีไหมวะจริงๆไม่ค่อยอยากจะแกะเลยเดี๋ยวจะช้ำ อ่ะแกะให้ดูด้วยแล้วกัน อืมว่าจะไม่แกะแกะให้ดูหน่อยแล้วกัน นี่ ลำโพงมันเป็นอย่างนี้เลยนะ เป็นดอกดอกเบสดอกเบสใหญ่ๆอย่างนี้เลย ดอกเบสอย่างนี้แล้วก็มีแหลม แหลมพวกนี้แม่เหล็กนีโออยู่แล้วครับนี่ ดอกเบสใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะราคามันอยู่ สองพัน กว่าบาทนะตัวนี้ สองพัน กว่าบาทแล้วก็ passive ที่ดูแบบ ดูแบบถึกๆหน่อย ถึกๆแล้วก็เท่ครับนี่เวลากด passive ข้างๆข้างหน้าดอกก็จะเด้งเงี้ยหนูดูดิเบสมันก็จะตืบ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 อย่างนี้เลยนะ นี่นะตัวนี้สเปคมันกี่วัตต์วะจำไม่ได้ดูแป๊บ โอเคไปหาข้อมูลมาละนี่ราคาเดี๋ยวนี้ลงมาเยอะแล้วครับเหลือพันแปดแล้วเห็นไหม ตัวนี้เหลือพันแปดหกหกสิบเจ็ดบาทนี่ ก็อย่างที่บอกว่ามัน มันแบตเตอรี่ยาวนานแล้วก็มีแอปด้วยมีแอปพวก Equalizer ปรับแต่งได้ตามตามใจชอบเลยครับ นี่ ตัวนี้นะสเปคของมันอย่างที่บอกมันจะมีลำโพงอยู่ทั้งหมดสามดอก ไหนวะเดี๋ยวให้ดูรูปครับ ในรูปนี้นี่ ลำโพงมันจะมีทั้งทั้งหมดสามดอกเป็นแม่เหล็กนีโอทั้งหมดเลยนะครับ นีโอผมไม่รู้ไอตัวไอตัวกลางไม่ชัวร์ครับแต่พวกนี้แม่เหล็กนีโออยู่แล้วตัวเสียงแหลมจะเป็นสิบวัตต์นะสิบวัตต์ อันนี้ก็สิบวัตต์ส่วนตัวเบสตัวเนี้ยสามสิบวัตต์ครับรวมแล้วจะอยู่ที่ห้าสิบวัตต์ตัวนี้ ก็คือสิบวัตต์บวกอีกสิบวัตต์บวกอีกสามสิบวัตต์ เป็นห้าสิบวัตต์ครับ ตัวนี้นะนี่ งานจริงก็จะเป็นอย่างนี้เลยราคาพันแปดกว่ามันมันพกพาสะดวกไงผมก็เลยชอบ ชอบพกไปนู่นไปนี่ครับ นี่ ส่วนตัวต่อไปเรามาดูตัวต่อไปกันก่อน ตัวตึงครับตัวตึงของใหม่มาแรงเลย มาเปิดราคากันอึ้งกันทั้งตลาดเลย ตัวนี้ Goojodoq เพิ่งได้มาเลยครับ Goojodoq ตัวนี้ราคาก็อยู่ประมาณพันแปดร้อยแต่ว่าถ้าคุณซื้อช่วงโปรอ่ะ เหลืออยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า เองนะ นี่ครับ Goojodoq ตัวนี้ก็จะเป็นสไตล์หิ้วเหมือนกันเลยน้ำหนักหนักพอสมควรนะ แล้วก็มีสาย สายไว้สะพายด้วย เวลาคุณสะพายไปนู่นไปนี่ ตัวตัวงานมันจะดูไม่ค่อยแบบ อาจจะ อาจจะดูไม่ค่อยถึกเท่าไหร่นะถ้าพวกนี้ดูดิ passive อันนี้มันจะทำแบบ ทำทำดูแบบโหดๆกว่านะ เนี่ยอันเนี้ย ตัวแต่ว่าตัวมันเล็กกว่าไง ส่วนตัวนี้จะดูเป็นธรรมดาอยู่ จะโหดๆแค่ตรงนี้แต่ว่าตรงนี้ยังเป็นธรรมดาพวกนี้มีไฟฮะมีไฟด้วยเออลืมเปิดให้ดูเดี๋ยวผมเปิดตัวนี้ก่อน เมื่อกี้ลืมเปิดให้ดู เปิด เปิดตัวนี้ก่อนครับปุ่มไหนวะ ปุ่มมันอยู่ข้างหน้าไงตัวนี้ แบตหมดวะ โอ้แบตจะหมด <laughs> เอาไม่หมดแบตเต็มอยู่นี่ อย่างที่บอกอันนี้มันมีไฟอยู่ตรงนี้ นี่มีไฟอยู่ข้างๆนะปิดเปิดได้ ตัวนี้นะส่วนตัวนี้ก็มีไฟเช่นเดียวกันแต่ผมไม่ค่อยชอบอย่างตอนมันเปิดเสียงมันดังดังมากเลยนะลองฟังนะ ดูดิ เสียงตอนเปิดมันดังเกินไปครับผมไม่ค่อยชอบตรงนี้แหละเพราะว่าบางทีเราเปิดตอนกลางคืนน่ะมันไม่สมควรที่จะดังขนาดนี้ไงน่าจะลดลงหน่อยนะ เพราะว่าเราก็เปิดกลางคืนด้วยถ้าใครอยู่คอนโดเนี่ยเปิดอยากเปิดเบาๆแล้วแล้วมาช่วงมันปิดเปิดนะมันดังเกินอยากให้ฟังอีกที เนี่ย อันนี้ครับถ้าแก้ได้ก็น่าจะแก้หน่อยนะ เนี่ย มันดังเกินไปครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟข้างๆวิบวับวิบวับด้วย นี่ มีปุ่มโหมดที่ทำมา <laughs> ใหญ่เบ้อเริ่มเลยนี่ปุ่มโหมดเสียงต่างๆนะสามารถเชื่อมต่อพร้อมกันได้สองตัวด้วยตัวนี้มี Equalizer ด้วยนะแต่มันไม่บอกว่าสถานะเราเราปรับเป็นอะไรอะเนี่ย เนี่ย เนี่ยไอสัญญาณที่มันกดเนี่ยมันดังเกินครับ ผมไม่ชอบอยู่อย่างเนี้ย เนี่ยมันดังเกินไป ไฟสามารถสามารถปรับเปลี่ยนสีได้ ปิดได้ เปิด เปิดแล้วมันก็จะเปลี่ยน มันจะวิ่งตามเสียงเพลงด้วยนะพวกนี้ ส่วนลำโพงก็เลย เดี๋ยวเราแกะให้ดูเหมือนกัน ไม่ต้องห่วง ตัวนี้หน้ากากแน่นมากเลยฮะ ผมงัดกลัวมันจะแตกมากเลย แกะให้ดูนะครับ ฟ้าบนี่ ตัวนี้ลำโพงสี่ดอกนะ ดอกเป้งๆเลย <coughs> ดอกใหญ่กันเป้งๆเลย ขนาดดอกอยู่ที่กี่นิ้ว ดูกัน ดอกใหญ่เป้งๆครับ ขนาดสี่นิ้วเลยนะ สี่นิ้วสองดอกนี่ แหลมนิ้วครึ่ง แหลมประมาณนิ้วครึ่งนะ มันประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดห้า มั้งเนี่ย หนึ่งจุดห้า แหลม หนึ่งจุดห้า เบสสี่นิ้ว โหดๆกันไปเลยครับ ตัวนี้ลำโพงสี่ดอก เปิดขึ้นมาใหม่ นี่ แต่ว่าดูดอกมันอาจจะไม่ ไม่ได้เลิศ ไม่ มันก็ มันก็ยังไงนะ แม่เหล็กสองชั้นนะ เอาง่ายๆ ดอกตัวเนี้ย แม่เหล็กสองชั้นนะ แค่ว่าไม่ได้เลิศหรู แค่ดูหน้าตา มันดูหน้าตา หน้าตามันบ้านๆมากเลยนะ หน้าตามันธรรมดามาก เป็นดอก ดอกกลวยกระดาษอะ กลวย กลวยกระดาษ ไม่เหมือนไอ้ตัวนี้ ตัวนี้ก็กระดาษเหมือนกัน แต่ว่ามันยังพอดีไซน์ให้มันเป็นแบบว่าหน้าตาแบบดูโหดๆนะ แล้วมันเหมือนวัสดุ วัสดุตัวนี้มันจะดีกว่า เหมือนมันกันน้ำได้มากกว่า เนี่ย เหมือนมันกันน้ำอ่ะ ไอ้ตัวนี้ไม่กันน้ำหรอก เพราะว่านี่มันเป็นกระดาษเนี่ย <coughs> อันนี้มันยังดูเป็นแบบว่า เหมือนจะกันน้ำนะครับ เนี่ย ตัวนี้นะ <coughs> แล้วมันไม่มีลวดลายอะไรเลยครับ ผมก็เลยดูว่ามันบ้านๆธรรมดา แต่ว่าผมแกะดูแล้วนะ ตัวนี้แม่เหล็กสองชั้นนะครับ ตัวนี้แม่เหล็กมันเริ่มเลย แล้วก็สองชั้น อืม ส่วนตัวต่อไป ให้ดูแค่นี้พอ เอ๊ะ เดี๋ยว เอา เอาให้ละเอียดอีกสักนิดหน่อยหน่อยกัน ปุ่มมัน power ปุ่มปิดเปิดไฟ ปุ่มโหมด โหมดมันจะมีพวก เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม ยู เอส บี อะไรด้วยนะ พวกนี้ แล้วก็อันนี้เชื่อมต่อพร้อมกันสองเครื่อง ที ดับเบิลยู เอส Equalizer ที่ปรับเปลี่ยนแล้วไม่ ไม่มีบอกสถานะเลยว่าเราเปลี่ยนโหมดอะไรอยู่ ปุ่มตรงนี้มีไฟอยู่นะครับ มีไฟอยู่ที่ปุ่ม แต่ว่าเวลาเรากด อี คิว อ่ะ มันไม่บอกว่าเรากด อี คิว หนึ่ง อี คิว สอง อี คิว สาม มันไม่บอกครับ ให้เราฟังด้วยหูเทพของเราเอง แล้วก็มีปุ่ม Play ที่สามารถหยุดเพลงได้ แล้วก็ปุ่มเพิ่ม volume ลด volume นะ สามารถเปลี่ยนเพลงได้ อันนี้ก็คือกดสองทีก็จะย้อนกลับเพลง กดสองทีตัวนี้ก็จะเลื่อนเพลงไปข้างหน้า ส่วนข้างหลัง <coughs> ชาร์จแบตแบบ Type C อืม ชาร์จแบตแบบ Type C มี ยู เอส บี ใส่ Micro ยู เอส บี ได้ แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ครับ ตัวนี้มี เอ ยู เอ็กซ์ ด้วยนะครับ แล้วก็ช่องไมโครโฟน ตัวนี้จะแถมไมโครโฟนมาด้วย ผมลืมบอกไป รุ่นนี้จะแถมไมโครโฟนให้หนึ่งตัวครับ แต่ว่าผมเอาไมค์ไปไว้ไหนแล้วก็ไม่รู้ มันมันแถมไมโครโฟนมาด้วยนะ แถมไมโครโฟนกับแถม สายชาร์จสาย เอ ยู เอ็กซ์ มาให้นี่ แถมไมโครโฟนมาด้วยตัวนี้ร้องคาราโอเกะได้ มีโหมดตัดเสียงคนร้องคาราโอเกะ ส่วนกล่องหลุดแล้ว กาวมาไม่ดี <laughs> เอากาวอะไรแปะมาไม่รู้หลุดแล้วกล่องเอาวางไว้ก่อนเดี๋ยวเคลียร์แป๊บ ต่อไปเรามาดูพี่ใหญ่ดีกว่า พี่ใหญ่ของเรา นี่ตัวนี้ตอนนั้นผมได้มาประมาณ แปดพัน นะ นี่ตัวนี้ ราคา แปดพัน แต่มือหนึ่งไม่มีขายแล้วมั้งน่าจะมันจะเป็นรุ่น Boombox สามไปแล้วตัวนี้เป็น Boombox สองนะ Boombox สอง ของ เจ บี แอล พี่ใหญ่เรา ดู passive โคตรเท่โคตรโหด มีสัญลักษณ์แบบช็อกตกใจนี่ครับ ตกใจมากผมซื้อมาผมไม่ค่อยได้ใช้เลยนะเพราะลำโพงผมเยอะมากเลย ผมก็เลยเก็บใส่ถุงไว้ นี่ตัวนี้มี passive ที่ใหญ่แล้วก็น้ำหนักที่มากไม่ไม่เหมาะกับพกพาแบบหนักๆเหนื่อยๆ อีกฝั่งหนึ่งจะเป็นโลโก้ตัวใหญ่ๆเลยโลโก้ตัวใหญ่ๆบึ้มๆเลย เจ บี แอล ซึ่งสวยมากเลยครับมันเป็นแบบว่าเป็น คล้ายๆเป็นอลูมิเนียมนะครับที่มัน ขัดผิวขึ้นมาเนี่ย ให้มันสะท้อนแสงวิบวับวิบวับเนี่ย มันน่าจะฉีดไปในโมนออกมาอย่างเงี้ยเนี่ย สวยมากเลยครับตัวนี้ passive ที่แบบ แข็งแข็ง แข็งนะ อืม แล้วก็ด้านหน้ามีปุ่ม เชื่อมต่อได้สองตัวเช่นเดียวกัน นี่ โหมด ที ดับเบิลยู เอส อะไรของมันก็ไม่รู้ นี่ อันนี้เปิดอยู่ นี่นี่ตอนเปิดต้องเบาๆอย่างนี้คุณดูคุณดูมืออาชีพทำผมบอกให้ไปแก้หน่อยแล้วกันนะ ถ้าอยากจะแก้นะนี่นี่เดี๋ยวปิดด้วยกันทั้งคู่ก่อน อ่ะ ฟังตัวนี้ก่อนนะเปิด เปิดนะ ฟังเสียง นี่ดังเพราะๆอย่างนี้ส่วนตัวนี้ เปิด เนี่ยมันจะดังไปไหนเนี่ย เสียงมันดังเกินครับ เวลาเราเปิดกลางคืนแล้วมันจะมีปัญหา ส่วนไอ้ตัวนี้เหรอ ตัวนี้เปิดมั่ง นี่มันต้องซอฟต์ๆอย่างนี้ครับตอนปิดตอนเปิด อืม นี่ดังเบาๆครับดังเบาๆเพราะๆ โอเคนะ ทีนี้ เรามาดูตัวนี้กันต่อ ตัวนี้ไม่แกะให้ดูนะผมไม่อยากแกะครับเดี๋ยวมันช้ำ แกะแล้วเดี๋ยวมันจะช้ำครับตัวนี้ของใหม่ๆเลย ผมซื้อมาเก็บไว้อย่างเดียวเลยผมเอาง่ายๆผมชาร์จแบตไปแค่สองรอบเองมั้ง <laughs> ผมชาร์จแบตไปสองรอบเองนะตัวเนี้ยโอ้ผมซื้อมาเป็นปีซื้อจนหมดประกันแล้วแล้วผมก็เก็บไว้ อืมเก็บไว้เฉยๆแล้วผมก็ไม่ขายด้วยเดี๋ยวมีคนมาถามหาหาซื้อผมได้มาน่าจะแปดพันแล้วมันได้โค้ดส่วนลดอะไรอีกมันจะเหลือประมาณหกพันกว่าบาทอะเนี่ย ส่วนใหญ่ยางตรงนี้มันชอบเสียครับด้านหลังมีเสียบ ยู เอส บี อืม ด้านหลังมีเสียบไฟเป็นอะแดปเตอร์นะ ยู เอส บี แล้วก็เป็นแบบว่าโหมด service นะ แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ ครับ อะแดปเตอร์มันจะเป็นแบบนี้ อะแดปเตอร์มันใหญ่มากเลยครับ อะแดปเตอร์เหมือนพวกโน้ตบุ๊กเลย เพราะว่าพวกเนี้ย วัตต์มันสูงไง เนี่ยผมเก็บไว้แล้วฝุ่นมันลง สติ๊กสติ๊กเกอร์อะไรผมไม่แกะเลยนะ เนี่ยไม่ได้ใช้เลย อะแดปเตอร์พวกนี้มันต้องวัตต์เต็มๆครับ นี่อะแดปเตอร์ จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ โวลต์เลยนะ โหดไหมล่ะ ยี่สิบสี่ โวลต์ สอง แอมป์เนี่ย หนึ่งร้อย วัตต์เนี่ย หนึ่งร้อยจุดแปด วัตต์น่ะ ก็คือลำโพงตัวนี้ร้อยวัตต์นะ เพราะอะแดปเตอร์มันร้อยวัตต์อะ อืม ร้อยวัตต์เลยตัวนี้อะแดปเตอร์เป้งๆเลย ส่วนไอ้สองตัวที่เหลืออันนั้นมันใช้ ยู เอส บี Type C ในการชาร์จครับ ทีนี้เรามาทดสอบเสียงกันหน่อยดีกว่าเนาะแต่ละตัว <laughs> ไม่รู้พวกนี้จะไปสู้พี่ใหญ่แล้วได้กัน เดี๋ยวเราจะอ้างอิงจากรุ่นพี่ใหญ่เป็นตัวหลักแล้วกันนะ ตัวหลักในการเทียบเสียงนะ เดี๋ยวขอปรับแต่งเสียงกันก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคครับ ตอนนี้ก็เอาลำโพงทั้งทั้งสาม ทั้งสามตัวมาลองปรับเสียงให้มันใกล้เคียงกัน กันก่อนนะ ก่อนที่จะ test แล้วผมก็จะต่อสายชาร์จมันทุกเครื่องเลย เพื่อให้มันรีดประสิทธิภาพได้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ ยิ่งไอ้บ้าเนี่ยยิ่ง เสียบปลั๊กนี่ยิ่งรุนแรงครับ ผมบอกให้ไอ้ตัวซ้ายมือสุดเนี่ย ถ้าเสียบปลั๊กแล้ววัตต์มันจะเพิ่มเลยนะ ตัวนี้ ส่วนไอ้สองตัวเนี่ยเสียบปลั๊กยังไงชาร์จแบตยังไงวัตต์เท่าเดิมครับ ไม่ไม่เปลี่ยนแปลงนะ ทีนี้เราจะมา test เสียง กันโดยใช้เพลงที่ผมทดสอบกันเป็นประจำนะ เราจะเริ่มที่ตัวราคาที่ถูกที่สุดก่อน นี่เห็นใหญ่ๆอย่างนี้ราคาถูกกว่าชาวบ้านเขานะ ตัวนี้ถูกกว่าชาวบ้านเขาเลย ตัวนี้ครับ ของ Goojodoq Goojodoq ตัวนี้กันก่อนนะ มามาฟังเสียงกัน นี่เอาเพลง test ที่ test บ่อยๆเลยนะเอียงหน้าหน่อย เสียงจะได้ขึ้นมา อ่า พวกนี้เบสมันหนักอยู่แล้วครับ เพลงแนวนี้ เป็นไง <coughs> ตัวนี้นะ
Sound check test one two check.
ตัวนี้กัน ก่อน
Check.
โอเค
One two check.
ต่อไปเปลี่ยนนะครับ เป็นไอ้จิ๋วแล้วบ้าง ไอ้จิ๋วครับ
One two check.
เข้าเมาเข้าเมา ดู passive เด้ง เข้ามาเข้ามา พอทีนี้เราฟังพี่ใหญ่เลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูพี่ใหญ่กันบ้างครับ ลดเสียงกันหน่อย ทีนี้เรามาฟังพี่ใหญ่ดีกว่า ว่าเสียงยังไงนะ ขออนุญาตกลับก่อน มาของพี่ใหญ่ดีกว่า โอ้โหพี่ใหญ่เบียดนุ่มจริงๆเลย
Sound check test one two check.
นี่
Check.
เร่งไม่สุดนะ เดี๋ยวข้างบ้านจะด่า
Check.
โอ้โห
One two check.
ดูดู โอเคละเดี๋ยวข้างบ้านจะด่าครับวันนี้เขาหยุดกันอยู่ โอเค ทีนี้ เราจะมาเปลี่ยนเพลงกันบ้างครับ เพราะว่าเพลงแนวเนี้ยยังไงเบสมันก็ออกอยู่แล้วครับ แนว sound check ไง sound check อย่างงี้เบสมันออกอยู่แล้ว เดี๋ยวเราเอาไปฟังเพลงที่มีเสียงคนร้องด้วยดีกว่า เดี๋ยวหาเพลง เอ ไอ แป๊บหนึ่งนะ เอาเพลงนี้แล้วกันครับ แตกในในใจตัวเองนี่ นี่ เฮ้ย เราต้องกลับไปที่สไตล์ของ ตัวเดิมกันก่อนนะ เริ่มกันที่ตัวนี้ก่อนก่อนนะ
วันนี้ขอให้เสียงในใจมันระเบิด
ชิบหายแล้วแบตผมจะหมด พอดีมือถือแบตจะหมด
ฝืนจนลืมว่ารู้สึกยัง
เริ่มที่ตัวนี้กันก่อน
ยิ้มจนแผลมันกลายเป็นนิสัย โลกยังถามว่าฉันสู้ไหมแต่ไม่มีใครเห็นตอนฉันจะตายข้างใน เก็บไว้จนมันขาดวันนี้ขอพูดแทนหัวใจ ฉันแตกในใจตัวเองแต่ยังต้องยืนเหมือนไม่มีอะไร
โอเค ต่อไปมันเป็นตัวนี้นะ
รักเบิดความ
ตัวตัว
หาย เพราะกลั้นไว้นานเกินจะไหว ทุกคำที่กลืนลงไปมันกลายเป็นไฟในอก ทุกคืนที่ฝันถึงเธอเหมือนโดนลากกลับไปในหลุมเดิม ถึงเวลาไม่ต้องทนอีกแล้ว
โอเค
ฉันแตกในใจตัวเองแต่ยังยืนอยู่ในไฟ
ต่อไปพี่ใหญ่เลย พี่ใหญ่วางกับพื้นเลยแล้วกัน โอเคเอามาวางเรียงกันอีกรอบหนึ่งนะ สลับให้ฟังกันอีกรอบหนึ่ง
กลัวว่าฉันจะล้มเพราะฉันล้มไปตั้งแต่ตอนรักเธอ ตอนนี้เหลือแค่ซากหัวใจที่มันยังเต้นเพราะยังไม่ยอมแพ้
โอเคละพอละ <laughs> เล่นมากข้างบ้านจะด่าเอา โอเคครับเดี๋ยวเราหาอีกสักเพลงหนึ่งแล้วกันนะเอาที่มันฟังง่ายๆบ้าง เดี๋ยวเรามาฟังเพลงที่มันพอจะฟังง่ายๆกันบ้างนะ อ่ะเพลงนี้เลย ตัวนี้กันอยู่นะ
เสียงลมเช้านี้พัดผ่านที่เดิม แต่ไม่มีเธออีกแล้ว
มา
โต๊ะกาแฟที่เคยนั่งยังอยู่ตรงนั้น แก้วใบเดิมวางอยู่เหมือนรอใคร หน้าต่างบานเดิมยังเปิดรับลม แต่ไม่มีมือเธอคอยปิดเหมือนวันก่อน ฉันเดินผ่านถนนสายเดิมทุกวัน เหมือนคนที่ลืมทาง บ้านทุกแส งไฟที่เคยส่องอบอุ่นตอนนี้กลายเป็นเพียงเงาของความทรงจำ ฉันเคยเชื่อว่าเวลา จะพาเธอกลับมาแต่ยิ่งนานไป ฉันยิ่งเข้าใจ วันนี้ฉันรู้แล้วว่าเธอไม่กลับมา
โอเคนะ
ไม่มีปาฏิหาริย์
เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังแล้วกัน เท่าที่ผมเอามาลองเทียบดูนะครับ ผมก็เพิ่งจะเทียบนั่นแหละ เท่าที่เทียบดูนะ อันนี้มันจะได้เสียงกลางครับ เสียงกลางมันจะเยอะเบสมันจะไม่ค่อยนุ่มเท่าไหร่นะ มันอาจจะยังใหม่อยู่ก็ได้ เดี๋ยวผมต้องไปลอง burn ดูก่อนสักร้อยชั่วโมง <laughs> ต้องไปลองไป burn burn สักหน่อยครับ สักสักร้อยชั่วโมงอ่ะ เผื่อมันจะดีขึ้น เบสมันอาจจะนุ่มขึ้นครับ ส่วนตัวนี้โอเคนะครับ ตัวเล็กสไตล์มัน สไตล์เสียงเบสเบสใช้ได้ครับ เบสใช้ได้ แต่กลางจะกลางจะไม่เยอะเท่าไหร่ กลางจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่แหลมแหลมก็จัดอยู่ เพราะว่าแหลมมันสองดอกไง เนี่ย แหลมมันละเอียดดีนะ เพราะว่าได้ลำโพงแหลมสองดอกอย่างเงี้ย แล้วเบสมันก็จะนุ่มๆหน่อย ตัวนี้เบสมันนุ่มๆหน่อยนะ ส่วนไอพี่ใหญ่ยังไงไม่ต้องพูดถึงครับ <laughs> โอ้โห เสียงดีไม่ต้องลุ้น พวกเนี้ยถ้าเป็นโลโก้ขาวๆแดงๆอย่างเงี้ยไม่ต้องลุ้นเลยครับ พวกคุณมีตังค์คุณซื้อได้เลย เสียงดีทุกตัวครับ ถ้าของแท้นะ แต่ถ้าของปลอมก็ไม่ต้องลุ้นเหมือนกันห่วยแทบทุกตัว ถ้าของปลอมนะครับ แนะนำให้ซื้อของแท้ครับ พวกนี้ ถ้าอยากเจ็บและจบก็ไปเล่นยี่ห้อขาวแดงนี่ แต่ถ้าอยากงบประหยัดก็พวกนี้เล่นได้สบายครับ ตัวนี้อยู่ประมาณพันแปดนะ ตัวเล็กๆพกพาสะดวกครับ Tronsmart นี่ โลโก้ก็พอได้นี่ นี่ตัวนี้ ตัวนี้ Tronsmart ส่วนสายประหยัดแนะนำตัวนี้ครับ แนะนำตัวนี้ นี่ Goojodoq Goojodoq ร้องคาราโอเกะได้ เพราะว่ามันมันออกแบบมามีมีไมโครโฟนไง มันมีไมโครโฟนมาด้วย มันก็เลยออกแบบมาให้เสียงกลางชัดๆครับ ตัวนี้ เหมาะสำหรับคนที่จะไว้เปิดร้องคาราโอเกะนะ รุ่นนี้ รุ่นนี้เหมาะเลยสำหรับคาราโอเกะ เพราะเสียงกลางชัดแจ๋ว เสียงกลางชัดแจ๋ว เบสไม่ได้มากอะไรเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวต้องลอง burn ดูก่อนว่าเบสมันจะเพิ่มเพิ่มหรือเปล่านะ และราคาไม่แพงครับ ตัวนี้มีไมโครโฟนแถมให้ด้วย ราคาก็อยู่ประมาณ พันสามอะตัวเนี้ย ถ้ารวมโค้ดส่วนลดแล้วประมาณพันสามตัวนี้โค้ดส่วนลดก็จะอยู่ประมาณพันแปดตัวนี้ไม่มีขายแล้ว น่าจะน่าจะถ้ามีขายมือสองก็น่าจะสักสักหกพันแล้วมั้งไม่รู้เหมือนกันนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ตามราคามือสองมานานแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละ ใครสนใจตัวไหนก็ไปเลือกซื้อแล้วกัน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ ไปแล้วครับผม